สถานีตำรวจภูธรแม่สอด จังหวัดตาก ตั้งอยู่ที่ 416 ถนนอินทรคีรี ตำบลแม่สอด อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก มีพันตำรวจเอกโอภาส คงเมือง รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุตรดิตถ์ รักษาราชการแทนผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรแม่สอด เป็นหัวหน้าสถานี ตัวอาคารชั้นที่ 1 จะเป็นห้องศูนย์บริการจุดเดียวเบ็ดเสร็จ เพื่อให้บริการประชาชนในการรับแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษ แจ้งความเอกสารหาย เปรียบเทียบปรับ ปรึกษาทนายอาสา ถัดไปเป็นห้องควบคุมผู้ต้องหา แยกชายหญิง เด็ก และเยาวชน มีกล้องโทรทรรศน์วงจรปิดไว้เฝ้าสังเกตการณ์จำนวน 8 จุด ต่อไปเป็นชั้นที่ 2 ประกอบไปด้วยห้องธุรการงานสอบสวน มีเจ้าหน้าที่บันทึกข้อมูลระบบคดีอาญาในระบบคราม และทำหน้าที่เก็บสำนวนคดีอาญาไว้อย่างเป็นสารบบ ถัดไปเป็นห้องพัสดุ มีเจ้าหน้าที่บันทึกข้อมูลสิ่งของหลวง จัดซื้อจัดจ้าง คุมอาคารบ้านพัก อาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆ ห้องศูนย์ปฏิบัติการสถานีตำรวจภูธรแม่สอด หรือ สปก.สภ.แม่สอด มีระบบประชุมทางไกลผ่านจอภาพ ไว้สำหรับติดต่อสื่อสารกับหน่วยเหนือและผู้บังคับบัญชา ต่อไปเป็นอาคารชั้นที่ 3 ประกอบไปด้วยห้องธุรการกำลังพล งานทะเบียนต่างด้าว มีเจ้าหน้าที่รับส่งหนังสือ โต้ตอบหนังสือ และเจ้าหน้าที่งานทะเบียนต่างด้าว ห้องงานการเงิน มีเจ้าหน้าที่งบประมาณ การเงิน การบัญชี ทำหน้าที่ในการเบิกจ่ายงบประมาณต่างๆ รวมไปถึงเงินสวัสดิการต่างๆ ให้กับข้าราชการตำรวจ ห้องพิมพ์ลายนิ้วมือ ตรวจสอบประวัติเพื่อสมัครงาน ต่อใบอนุญาตขับขี่ จัดซื้ออาวุธปืน ห้องศูนย์ปฏิบัติการสายตรวจ มีการติดตั้งแผนที่ภูมิประเทศ นาฬิกาอาชญากรรม สถิติการเกิดอาชญากรรม 4 กลุ่ม แผนที่แสดงพื้นที่รับผิดชอบ การแบ่งเขตตรวจ ทั้งในเขตเทศบาล และในเขตตำบล การจัดทำแฟ้มข้อมูลท้องถิ่นต่างๆ ต่อไปเป็นอาคารชั้นที่ 4 ประกอบไปด้วยห้องพนักงานวิทยุ ทำหน้าที่ในการรับแจ้งเหตุ และข้อมูลข่าวสารต่างๆ ถัดไปจะเป็นห้องประชุมใหญ่ สามารถจุคนเข้าร่วมประชุมได้ประมาณ 200 คน
สถานภาพกำลังพล มีอัตราอนุญาต 313 นาย อัตราคนครอง 279 นาย อัตราว่าง 34 ตำแหน่ง พื้นที่รับผิดชอบและเขตติดต่อ ทิศเหนือติดกับ สภ.แม่ระมาด ทิศใต้ติดกับ สภ.พบพระ ทิศตะวันออกติดกับ สภ.พะวอ ทิศตะวันตกติดกับประเทศเมียนมา มีระยะแนวตะเข็บชายแดนประมาณ 77 กิโลเมตร โดยมีแม่น้ำเมยกั้นพรมแดนระหว่างประเทศ มีพื้นที่รับผิดชอบทั้งสิ้น 913 ตารางกิโลเมตรเศษ แบ่งการปกครองเป็น 8 ตำบล มีอบต. 8 แห่ง เทศบาลนคร 1 แห่ง เทศบาลตำบล 3 แห่ง มีจำนวนประชากรชาวไทยทั้งสิ้น 154,158 คน ประชากรแฝง 160,567 คน มีคลังสินค้าตามแนวชายแดนจำนวน 17 แห่ง มีท่าข้ามธรรมชาติจำนวน 37 จุด มีจุดเสี่ยงในการลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมายตามแนวชายแดนในพื้นที่จำนวน 9 จุด โดยมีเจ้าหน้าที่ทหารกองกำลังนเรศวรจัดกำลังเฝ้าระวังลาดตระเวนตลอด 24 ชั่วโมง
ชายแดนเมียนมาเนี่ยจะเป็นชุมชนนะครับที่มีความเจริญ
การคมนาคม รับผิดชอบถนนหลวง 3 เส้นทาง และมีเส้นทางการบิน 1 เส้นทาง โดยสายการบินนกแอร์ เส้นทางแม่สอดดอนเมือง ในการเดินทางเข้าพื้นที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากทางรถยนต์ จะมีจุดตรวจร่วมความมั่นคงบ้านห้วยหินฝน ตั้งอยู่บนถนนทางหลวงหมายเลข 12 ตำบลแม่ปะ อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ซึ่งประกอบด้วยเจ้าที่หลายฝ่าย มีตำรวจ ทหาร ฝ่ายปกครอง ตรวจคนเข้าเมือง ตำรวจตระเวนชายแดน เจ้าที่ศุลกากร คอยตรวจสอบรถที่เข้าออกในพื้นที่ สถานที่สำคัญ ด่านพรมแดนสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่ 1 ด่านพรมแดนสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่ 2 ท่าอากาศยานนานาชาติแม่สอด